ขอแนะนำชุดหม้อแกงอลูมิเนียมตราหัวม้าครับ เซตนี้เป็นขนาดกลางที่ค่อนข้างจะโอเคเลย ใบละประมาณ 121 บาทท่านผู้ชม 3 ใบก็ 363 บาทโดยประมาณ ขายเป็นเซตแบบนี้เลย เซตละ 3 ใบ เป็นหม้อแกงอลูมิเนียมตราหัวม้ารุ่นนิยมเลยครับ ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวท่านผู้ชม เป็นขนาด 22 24 และ 26 เซนติเมตรครับ 3 ขนาด 3 ใบ ตกใบละ 121 บาทเองท่านผู้ชม คุ้มค่ามากๆ งานดี งานเขาสวยมากนะ ฝาหม้อก็เป็นแบบรุ่นนิยมเลย ใครที่ใช้หม้อแกงอลูมิเนียมรู้กันดีว่ารุ่นนี้นิยมจริงๆท่านผู้ชม ไม่หนาไม่บางจนเกินไป งานเขาดี ดีไซน์ออกมาขัดมันวาววับเลยท่านผู้ชม เยี่ยมยอดมาก อันนี้ขนาดที่ 22 นะครับ ถือว่าใหญ่อยู่ 24 ก็ใหญ่ไปอีกท่านผู้ชม อันนี้ 24 นะ 24 เซน ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม 20 เซนก็ใหญ่อยู่ 24 เซน แล้วก็งานก็ดีเหมือนกันทุกใบเลย แล้วก็ใหญ่สุดคือ 26 เซนครับผม ใหญ่สุด 26 เซนท่านผู้ชม เดี๋ยวกันนะ ใบใหญ่เหมือนกันเนี่ย เอามือเดียวไม่ค่อยอยู่ละ โอเค อันนี้ 26 เซน ขนาดสวยงามมาก 26 นี่ใหญ่หน่อยท่านผู้ชม แกงได้ 4-5 คนสบายๆ 26 เซนตราหัวม้า นี่รุ่นนิยมเลยทีเดียวครับ สั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าในคลิปท่านผู้ชม ขายดีมากเลยนะครับ ตะกร้าร้านค้าพร้อมจัดส่งมากเลยครับ ร้านค้านี้ขายดีมากท่านผู้ชม ร้านค้านี้ขายดีมาก ก็สั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับผม ไม่ต้องกังวล ร้านค้าจัดส่งแน่นอน ถ้าหากว่าสินค้าเสียหายก็แจ้งเคลมกับร้านค้าได้เลย สบายๆท่านผู้ชม เยี่ยมมากเลยครับ สินค้าใช้ดีจึงนำมาบอกต่อ อันนี้ใบข้างบนเป็นใบ 24 นี่นะ ผมก็ว่ามันไปสูงๆ <laughs> โอเค เอาใบนี่ ประมาณนี้ <laughs> สวยงามมากครับ เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันด้วยครับ แล้วก็เป็นการอุดหนุนสนับสนุนคุณใหม่สงกรานต์กันด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวหม้อวางก่อน จะได้ไหว้สวยๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เยี่ยมมากเลย